ทุกคนครับวันนี้มาทำความรู้จักกับทะเบียนบ้านชั่วคราว เอ๊ะ ทะเบียนบ้านชั่วคราวคืออะไร และมีไว้ทำไมไปติดตามครับ ทุกคนครับเชื่อนะครับว่าหลายคนเนี่ยยังไม่ค่อยคุ้นชินคุ้นหูกับคำว่าทะเบียนบ้านชั่วคราว ที่ออกโดยสำนักบริหารการทะเบียนว่าคืออะไร มีไว้ทำอะไรนะครับหรืออาณาเขตของบ้านที่เข้าข่ายบุกรุกป่าสงวนนะครับรวมไปถึงที่อยู่อาศัยที่ไม่ได้ขออนุญาตก่อสร้างตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารประกอบกับไม่ได้เอกสารสิทธิ์ทั้งหมดทั้งมวลของปัจจัยเหล่านี้นะครับก็จะทำให้จำเป็นที่จะต้องได้รับทะเบียนบ้านชั่วคราวไปก่อนก่อนที่จะได้ทะเบียนบ้านฉบับจริงนะครับซึ่งความแตกต่างระหว่างทะเบียนบ้านชั่วคราวกับทะเบียนบ้านปกติมันเป็นแบบนี้นะครับทะเบียนบ้านชั่วคราวเนี่ยจะได้รับเมื่ออยู่อาศัยเข้าข่ายละเมิดกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารหรือไม่ได้รับเอกสารสิทธิ์ทั้งนี้ลักษณะของทะเบียนบ้านชั่วคราวก็จะอยู่ในรูปแบบของเอกสารราชการโดยมีเอกสิทธิ์เหมือนกับทะเบียนบ้านนะครับผู้ที่มีชื่ออยู่ในเอกสารดังกล่าวจะมีสิทธิ์และหน้าที่เช่นเดียวกับบุคคลที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเลยนะครับตามกฎหมายเนี่ยได้ระบุรูปแบบของทะเบียนบ้านชั่วคราวอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ไม่จำเป็นต้องเข้าข่ายละเมิดกฎหมายนะครับนั่นก็คือทะเบียนบ้านชั่วคราวของสำนักงานทะเบียนนะครับซึ่งถูกกำหนดขึ้นเพื่อใช้ลงรายการของบุคคลขอแจ้งออกทะเบียนบ้านหรือว่าทร14เพื่อเดินทางไปต่างประเทศทั้งนี้รวมถึงกรณีบ้านที่ถูกระบุอยู่ในทะเบียนบ้านยังไม่มีบ้านเลขที่ก็จำเป็นต้องออกจากทะเบียนบ้านชั่วคราวดังกล่าวด้วยนะครับและจำเป็นต้องขอเลขที่บ้านภายใน15วันหลังออกทะเบียนชั่วคราวนะครับทะเบียนบ้านปกติแล้วครับเป็นยังไงทะเบียนบ้านปกติก็คือทะเบียนบ้านที่นายทะเบียนออกให้พร้อมกับระบุบ้านเลขที่อย่างชัดเจนทั้งนี้ที่อยู่อาศัยดังกล่าวที่อยู่ในระเบียบว่าด้วยการควบคุมอาคารหรือได้รับเอกสิทธิ์ในที่ดินปลูกสร้างนั้นนะครับวิธีการขอทะเบียนบ้านชั่วคราวครับทุกคนเอกสารที่มีก็คือหนังสือขออนุญาตปลูกสร้างนะครับหรือว่าหนังสือซื้อขายบ้านบัตรประจำตัวประชาชนเจ้าของบ้านบัตรประจำตัวผู้แจ้งหรือผู้ได้รับมอบหมายและหนังสือมอบอำนาจถ้ามีนะครับเมื่อสร้างบ้านเสร็จเนี่ยคุณก็ไปติดต่อที่สำนักทะเบียนที่ได้ปลูกสร้างบ้านเอาไว้นายทะเบียนก็จะตรวจสอบหลักฐานนะครับเมื่อถูกต้องแล้วก็จะจัดทำหลักฐานทะเบียนบ้านชั่วคราวและสำเนาทะเบียนบ้านชั่วคราวให้เสร็จแล้วก็คือมอบสำเนาทะเบียนบ้านให้แก่ผู้แจ้งนะครับนี่คือเรื่องสาระดีๆที่ทนายคู่ใจนำมาฝากครับ